สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้นะคะ แค่เลจะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีคั่วถั่วลิสงค่ะ ให้สุกกรอบและก็หอมทั่วทุกเม็ดนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ใส่ถั่วลงไปในกระทะเลยนะคะ คั่วโดยใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ แค่เลจะใช้วิธีคั่วแบบนี้เลยนะคะ จะไม่ใช้น้ำคั่วนะคะ วิธีนี้จะทำให้ถั่วของเราหอมและกรอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำคั่วนะคะ วิธีนั้นจะได้สีที่สวยอย่างเดียวนะคะ จะไม่หอมไม่กรอบเหมือนวิธีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแค่เลเลือกวิธีนี้ค่ะ เขาจะมีความหอมและความกรอบมากกว่านะคะ คั่วโดยใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ บางเม็ดนะคะ เขาจะดำนะคะ เปลือกข้างนอกเขาจะดำแต่ข้างในไม่ไหม้นะคะ ควรได้ใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้เอานะคะ นี่ค่ะ เมื่อคั่วไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อถั่วเริ่มส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะ และเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้ม แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ยกออกเลยนะคะ นำมาใส่ตะกร้าตะแกรงหรือใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ พักไว้ให้เย็นเลยค่ะ เมื่อเขาเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใช้เบาๆนะคะเพื่อนๆ เปลือกเขาจะออกง่ายมากเลยค่ะ เปลือกเขาจะร่อนนะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากนะคะเพื่อนๆ ทำไปจนหมดเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่าเปลือกเขาร่อนอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ แค่เลก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีความกรอบมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะคะ นอกจากกรอบแล้วเขาจะมีความหอมมากนะคะ วิธีง่ายๆค่ะ หลังจากนั้นก็เก็บใส่ถุงผูกปากไว้ เอาไว้ทำเมนูอาหารเมนูต่างๆ ได้แล้วค่ะ วิธีทำง่ายแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ